วิจัยเรื่องนี้นะคะก็คือยุทธศาสตร์การบริหารโรงเรียนสองภาษานะคะ โดยใช้กรณีศึกษาเป็นโรงเรียนเทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยที่การวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะมีวัตถุประสงค์อยู่ทั้งหมด สาม ข้อคือ เพื่อศึกษาองค์ประกอบการบริหารโรงเรียนสองภาษานะคะ แล้วก็เป็นการสร้างยุทธศาสตร์การบริหารโรงเรียน และเป็นการประเมินยุทธศาสตร์การบริหารโรงเรียนสองภาษาค่ะ
โดยกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารโรงเรียนสองภาษานะคะ สภาพปัญหาความต้องการในการบริหารโรงเรียนสองภาษาของโรงเรียนเทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะ แล้วก็แนวทางการบริหารโรงเรียนสองภาษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะคะ โดยกรอบแนวคิดของเราก็จะได้เป็นองค์ประกอบหนึ่งก็คือการบริหารจัดการและการประเมินผลการดำเนินงานสองคือการบริหารบุคลากรครูผู้สอนสามคือการบริหารหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้สี่คือการบริหารสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ห้าคือการบริหารงบประมาณและทรัพยากรแล้วก็หกคือการบริหารเครือข่ายทางการศึกษาแบบมีส่วนร่วมค่ะเราก็จะได้เป็นยุทธศาสตร์นะคะคือหนึ่งจุดมุ่งหมายได้แก่วิสัยทัศน์พันธกิจแล้วก็เป้าหมายสองคือยุทธศาสตร์ได้แก่ประเด็นยุทธศาสตร์แล้วก็กลยุทธ์นะคะซึ่งได้จากการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์โดยการสวอตแล้วก็การกำหนดยุทธศาสตร์นะคะต่อมาคือกลไกสู่การปฏิบัติได้แก่แผนงานแล้วก็โครงการนะคะพอเราได้ยุทธศาสตร์ออกมาแล้วนะคะก็คือต่อมาจะเป็นการประเมินยุทธศาสตร์การบริหารโรงเรียนสองภาษานะคะก็คือหนึ่งก็คือต้องดูด้านความเหมาะสมสองคือด้านความเป็นไปได้แล้วก็สามคือด้านความมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการวิจัยที่ได้นะคะ นอกจากเออองค์ประกอบที่เราได้นะคะ ก็คือ หก องค์ประกอบที่ได้กล่าวมานะคะ ส่วนยุทธศาสตร์นะคะ ก็จะเป็น หก ด้านตามองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นการประเมินยุทธศาสตร์ก็คือ สาม ด้านก็คือความเหมาะสมความเป็นไปได้ และก็ความมีประโยชน์ก็คือจะอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ